อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีทุกท่านนะครับ ตัวนี้ 9,000 บาท ชุดนี้นะครับ 9,000 บาทนะดู เดี๋ยวผมปล่อยน้ำก่อนนี่ปล่อยน้ำตรงนี้นะครับ <coughs> ตัวนี้มีรั่วนิดหนึ่งนะ <laughs> ผมยังไม่ไปทำลืมนี่มีรั่วตรงนี้นะ รั่วตรงข้อต่อนะครับเดี๋ยวผมไปทำใหม่ ตัวนี้ใช้6ครับแล้วนะครับใช้6ครับเดี๋ยวมาเราดูแรงดันของ6ครับเป็นยังไงนะ <coughs> แน่นอนว่า steam นมได้ด้วย เฮ้ยทำไมอ่ะ เดี๋ยวนะ อุ้ยต้องบดกาแฟก่อน กาแฟหมดนะฮะต้องบดกาแฟก่อน มุมยาวๆนะฮะ มีรั่ว โอ้เดี๋ยวไม่ได้แน่นอนเดี๋ยวไม่เป็นไรฟื้นแล้วฟื้นก่อนเดี๋ยวเราไปเชื่อมใหม่ <coughs> มันไปอยู่ใช่ไหม <laughs> ผมไลฟ์สด ตัวนี้ข้อดีของมันอย่างที่บอกครับนี่ มันมีที่จับมันมีที่ประคอง เรียบร้อยแล้วมันมีที่ประคองนะครับ แก๊สกลางๆนะ 2 บาร์กว่าๆนะครับนี่คือหม้อ steam นม6ครับที่ผมขายไปนะครับสำหรับลูกค้าที่ใช้หม้อ steam นม 2,500 บาทนะครับนี่ แบบนี้เลยนะครับ 2,500 บาทแต่ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะได้เอาแบบ ไปต่อพ่วงกับเครื่อง manual เดี๋ยวค่อยว่ากัน ก็คือใช้หม้อนี้เหมือนกันแล้วก็ใช้สายให้เรียบร้อยค่อยว่ากันเรื่องของราคานะครับ มีรั่วนะยอมรับตรงนี้เดี๋ยวต้องไปเชื่อมต่อใหม่ แรงดันอาจจะไม่ดีนะเพราะมันรั่ว สไตล์นี้ชอบสไตล์นี้ก็ทักทายมาได้ครับ <laughs> สั่งได้เลยสั่งได้เลย นี่ เราเตรียมนมไว้ เลยนะ2 บาร์กว่าแล้วนะเราไปนะครับนี่เปิดตรงนี้นะฮะ นี่มาแล้วนะครับกาแฟ ก็ ระบายน้ำในท่อก่อน นี่เราปิดแล้วนะ ผมปิดแก๊สนะ โอ้ ให้มันฟุบๆไม่ได้อะมันฟุบๆปั๊บมันจะเป็นฟอง <laughs> คือปล่อยให้หัวมันโผล่ไม่ได้ ถ้าหัวมันโผล่ปั๊บเนี่ย หัว steam นมเนี่ยมันจะเป็นฟอง ฟุบฟุบฟุบเนี่ย เนี่ยเป็นฟองเลยเนี่ย มันเป็นฟองต้องเคาะนะ เอาแบบนี้นะครับ มันผิดจังหวะไปแล้ว <laughs> ต่อไปเลย <coughs> นมร้อนนะครับ อุ้ยมีย้วยมีย้วย นี่ เดี๋ยวเช็ดนิดนึง นี่นะครับ <laughs> เห็นนะ นี่ เรียบร้อย ก็ไปฝึกก่อนนะครับลาเต้อาร์ต ไม่รู้เห็นเปล่าทางเฟซ ใช่ป่ะ นี่ลายนะลายนี่เราเห็นแล้วนะ <laughs> โอเคนะครับ เรียบร้อย ปิดไฟแล้ว แก้วที่สองแล้วนะครับเนี่ยของเช้านี้ มาดูกันนี่ นี่ก็มีแฉะอยู่นะ มีแฉะมีแฉะ นี่คุกกี้ ร้อนนะร้อนนี่ คุกกี้ โอเค เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวจะได้ วันนี้น่าจะเดินทางไปทำธุระ นอก บ้านหน่อย ตรงนี้รั่วหนึ่งนะครับนี่ที่มันออกมาไม่สมบูรณ์แบบนะครับรั่ว อย่างหนึ่งที่บอกได้ ครับผมสวัสดีครับ ขอบคุณนะที่เข้ามาทักทายนะครับ หลายๆท่านนะครับขอบคุณบังซีกนะครับ ขอบคุณคุณ ตั้มหมูสดนะครับ จาก YouTube มีก็รู้เปล่าเนี่ยเอ้ย โอเคเดี๋ยวคือ ตัวเนี้ย6 cup กับ12 cup ระดับการบดไม่ เหมือนกันนะ ไม่เหมือนกัน เดี๋ยวผมไปทำให้เรียบร้อยก่อนเดี๋ยวจะมา เล่าให้ฟังว่ามันเป็นยังไงนะครับ ที่บอกเลยว่า6 cup จะดีกว่าและ3 cup ดีที่สุด <laughs> มันเป็นอย่างนั้นไปมันเป็นอย่างนั้นไป แต่ว่าถ้า3 cup เนี่ยท่านจะไม่ได้ เดี๋ยวลองดู6 cup ก่อนเพราะ6 cup นี่มันจะเต็มนมได้ นั่นจบ นะครับ และ6 cup เนี่ยมันไม่สามารถที่จะเอาไอ้หัว6 58 มิลมาใส่ตรงนี้ได้แสดงว่ามันมีดีคนละอย่าง <laughs> 3 cup ไม่สามารถใส่หม้อ steam นมได้ไม่สามารถที่จะใส่สักก้าน steam นมได้ ถ้าเกิดใส่ได้สุดยอดเลยหรือว่าจะลองทำดูผมอาจจะลองทำดูว่า เอา steam นมไปใส่ใน6 cup อ่ะ3 cup อ่ะมันได้ไหมมัน work ไหม นะฮะ และถ้าเกิดว่ามัน work ขึ้นมาเนี่ย เราอาจจะได้ นะเอาไว้ก่อนแล้วกันตรงนั้นเอาไว้ก่อน <laughs> เอาไว้ก่อน เดี๋ยวทำตัวนี้ก่อนให้ผ่านก่อน โอเคไปนะครับหลายท่านทุกท่านไปแล้วนะครับเพราะว่าวันนี้ก็คงยังไม่มีอะไรนะก็มาให้ดู6ครับแล้วก็จะได้ไปแก้ไขตรงนี้ด้วยมันรั่วนะฮะ มันรั่ว คือช่างเชื่อมเท่าไหร่ก็ไม่อยู่อ่ะเดี๋ยวต้องไปเชื่อมเองอ่ะปัญหาว่าเชื่อมเองแล้วเนี่ย นะ โอเคเอาแค่นี้ก่อนครับผมขอบคุณมากครับบังแฮปปี้ช็อตนะ เอาแค่นี้นะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ ไปนะครับ ปึ๊บ
เดี๋ยวนี้พามาดูสาวเรียนครับตอนนี้อยู่ที่12ตอนนี้เกมบาเลนไปเจอกับเกมที่3ครับในรอบ